สวัสดีเด็กๆ พบกับลุงจอนนี่เช่นเคยนะครับ นี่ไงลุงจอนนี่มาแกะของเล่นให้เด็กๆดู เป็นรถของเล่นก่อสร้างนะครับ นี่คือรถเครน และอีกคันนี้ก็คือรถดันดินนะครับเฮ้ยอีกคันหนึ่งรถอะไรนะลูก และต่อมาคือรถแม็คโครนี่ไง แล้วก็รถโม่ปูน รถบรรทุกดัม โอเคครับนี่และนี่คือรถบรรทุกดัมคันสีเขียวอ่อนนะครับมันก็จะยกท้ายได้อย่างนี้นั่นเอง นี่คันนี้ทำอะไรได้นั่นเหรอดูนี่นี่ลุงปล่อยไปแล้ว นี่คันนี้ก็คือรถเครน รถที่ใช้ในการดึงหรือว่ายกของขึ้นที่สูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ไงดึงออกมาอย่างนี้ได้ด้วย ลุงจะลองถอยหลังแล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลย นี่ไง และต่อมาก็คือ รถดันดิน รถดันดินนั่นเอง นี่ล้อเป็นล้อตีนตะขาบ ไว้ใช้สำหรับดันดินให้เรียบนะครับ ต่อมานี่ก็คือ นี่คือรถอะไรครับอ๋อ คล้ายๆเหมือนรถแม็คโครขุดได้ด้วยไหม มีบุ้งกีแต่ว่า แต่ว่าก็ดูเหมือนรถบรรทุกเหมือนกันนะ และคันนี้ก็คือ excavtator หรือว่ารถแม็คโคร รถขุดดินนั่นเองเนี่ย ล้อตีนตะขาบ มีบุ้งกี่แล้วก็มีคนขับข้างในด้วยเห็นไหมเด็กๆ หมุนได้รอบทิศทาง 360 องศา นี่คันนี้เป็นพระเอกของเราเลยนะ เอาขุดขุดขุดยังไงขุดขุดนี่ไง บึ้นบึ้น และคันสุดท้ายนั่นก็คือรถโม่ปูนนั่นเอง นี่เอาทรายใส่ไปข้างในแล้วก็เทออกมาได้นะครับเด็กๆเอาลุงจะลอง ดึงลุงจะลองจับมาข้างหลังแล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลย และนี่ก็คือรถของเล่นที่เราแกะกล่องวันนี้นั่นเองนะเด็กๆนะ นี่ลุงก็จะมีของเล่นมาให้เด็กๆดูทุกๆวันเลยนะครับ โอเคครับเด็กๆ คลิปนี้เราก็มีรีวิวของเล่นเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามชมกันใหม่ว่าลุงจะมีของเล่นอะไรดีๆมาให้เด็กๆดูกันนะครับ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see.